สวัสดีครับนายจังนะครับนายจังตันไหนนะครับผมที่อยากได้บล็อกลมนะครับผมนะครับปลอมนะครับสว่านนะครับผมแนะนำเซตนี้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมนะครับจะเป็นบล็อกกันประเจนะครับผมนี้เลยนะครับตัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับแล้วจะมีแบตเตอรี่มาให้นะครับนี่ก็วิธีการใช้นะครับผมใช้คาไปแบบนี้นะครับผมนี่นะครับผม นี่ครับสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับผมนะครับนี่มีที่ปรับอยู่ด้านข้างนะครับผมนี่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับผมที่สำคัญนะครับผมนะครับตัวนี้ที่สำคัญเลยนะครับ ก็จะมีนะครับนี่ครับลูกบล็อกมาให้แล้วก็มีพวกนี่ครับดอกจอมาให้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ก็ให้มาครบเซตเลยนะครับผมนะครับที่สำคัญนะครับนี่เลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหัวนะครับผมนะครับไว้ใส่นะครับสำหรับไว้จอนะครับผมนะครับไว้สำหรับจอไม้จอได้ได้เลยนะครับผมนะครับเปลี่ยนจากบล็อกนะครับบล็อกลมนะครับให้เป็นดอกสว่านนะครับผมนี่นะครับ
Wow.
ใส่หัวลงไปนะครับหัวตัวนี้นะครับผมก็จะใช้นะครับไว้สำหรับใส่ดอกจอนะครับผม นี่เลยนะครับจากนั้นนะครับเราก็ใส่ดอกจอแบบนี้นะครับเปิดๆดูครับ นี่นะครับ ทำไมเราจอได้เลยนะครับเปิดๆดูครับ นี่นะครับ นี่ครับอ่านจอนะครับผมนะครับราคาตัวนี้นะครับผมสามร้อยกว่าบาทนะครับผมคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมนะครับนายจังจันไหนนะครับที่อยากได้นะครับผมรีบกดกันเลยนะครับโปรพิเศษนะครับเครื่องมือนะครับส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับได้มาครบจุกเลยครับเปิดๆดูครับ นี่เลยนะครับห่อให้มาเป็นเซตเป็นเป็นกองเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับครบเซตเลย นี่ครับได้ตัวนี้ไปนะครับจบนะครับเรื่องการซ่อมแซมบานนะครับหรือจะติด กรอบลูปนะครับ ติดจากลูกใต้อะไรนะครับผมหรือจะติดพวก ตัวแฟนนะครับหรือกรอบลูปอะไรนะครับกดได้เลยครับผมติดตะกร้าเรื่องนะครับผมกลุ่มแน่นอนนะครับ ตัวนี้ผมกาการันตีเลยครับผมติดตะกร้าเรื่องนะครับสวัสดีครับ